สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้พามาชมตลาดผลไม้กันอีกวันนะครับ วันนี้รถติดมากเลย อันนี้จะเป็นโซนผลไม้นอก เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดทุเรียนกันนะฮะวันนี้ อันนี้โซนผลไม้นอกอย่างเดียวฮะ ถือว่าราคาไม่แพงนะฮะ วันนี้รถเริ่มเยอะแล้ว ผลไม้นอกอย่างเดียวฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเป็นผลไม้นอก นี่ตลาดสี่มุมเมืองครับผม จ้า นี่รถ สงสัยลูกค้าจะเข้ามาซื้อทุเรียนกันเยอะ พาไปชมตลาดทุเรียนกัน กลิ่นหอมฟุ้งมาถึงนี่เลย มีทุกชนิดฮะผลไม้นอก ผลไม้จากสวนฮะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงตลาดทุเรียนกันแล้วนะ น่าจะเจ็ดจากตรงนี้เลย นะฮะ อ๋อใช่เลย ครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะฮะตลาดทุเรียนกัน นี่เลย ขายปลีกขายส่ง เดี๋ยวรอรถว่างกันนะฮะ ปะเข้าไปเลย ก็จะมีท้ายรถก็มีนะฮะ อันนี้โซนนี้จะเป็นตลาดส้มกันนะฮะ ก่อนจะถึงโซนทุเรียน ส้มล้วน 10 บาท200ถุงละ160 10 โลนะเนี่ย108 160 10 โลครับ พาไปชมหลายๆร้าน10 โล200นะ ส้มเขียวหวาน ลูกละหวาน160 10 โล ถึง5 โล 10 โล นะฮะ ไปพาไปลุยสวนทุเรียนกัน วันนี้ดูกันยาวๆนะฮะ ยังไม่ถึงโซนทุเรียนนะตอนนี้จะเป็นโซนมะม่วงก่อนนะฮะ หอม ครับ3 บาทนะ ลูกละ10 บาทลูกละ5 บาท ลูกละ4 บาท 9 บาทลูกเบลเลอร์เลย9 บาท ชนก10 บาท7 บาท ส่วนมากจะมาเป็นตะกร้าตะกร้า ชมซอยนี้กัน เรายังไม่ถึงโซนทุเรียนเต็มตัวนะฮะ ไปถึงอีกซอยหนึ่ง ลูกละ3 บาท จะมาเป็นตะกร้าเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะ ตอนเที่ยง ลูกละ5 บาท6 บาท ดูแล แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ โซนมะม่วง อันนี้จะเป็นโซนสับปะรดนะ สับปะรดล้วนๆ ส้มมีสับปะรด แล้วเราก็มาถึงโซนทุเรียนกันแล้วนะครับ มาเลย เป็นสวนทุเรียนล้วนๆกัน
น้องจะเอาไว้เอาไม่ที่จะเอาไม่เล่าพันไปเลย
กำลังคัดแยกกันเลย
เอาไม่กินน้ำลงกินน้ำ
อันนี้เขาเรียกทุเรียนอะไรครับ
หมอนทองเลย
หมอนทองนะฮะ
เอาไว้จะพีล่อหล่อมันก็เว้ย ฮะแล้วจะมาเดียว ว่าจะเกียร์หัวไปแล้วกี่วันเนี่ยก็จะ
ลูกค้าเต็มร้านเลย ทอง วันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างพามาชมราคา โลละ100หรือลูกละ100เนี่ย สวยถูกอร่อย นี่มาจากสวนเลย เล็กหมอนทอง นี่เลยมาเช้าดูเนื้อใกล้ๆ จะตัดนะฮะ ลูกค้าแม่ค้า ฝั่งนี้ก็ปอกกันไม่ทันเลยครับ เรียนหมอนทอง เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ไปดูอีกโซนหนึ่งนะฮะ พาไปดูทั้งซอยกันเลย พาไปเช็คราคากันนะฮะ ติดตาม EP หน้านะครับ